สวัสดีครับกับคลิปรวมเทคนิคงานเลี่ยมมือคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นนะครับที่รวมไว้ในคลิปเดียวของพี่เป้าครับก็เป็นงานแนวงานทำเลนเช่นเดิมครับงานเลนนะครับแนวสไตล์โบราณครับ ฉลุตามภาพที่เห็นครับตามภาพเป็นไปเลยครับตัดออกมาแปะหน้าหลังแกนกลางครับผม ขัดกระดาษทรายแล้วก็ตามติดไปด้วยแต่ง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 นะครับแต่งร่อง ด้านในของแกนครับผม แล้วพอเราข้ามตอนขั้นตอนมาเลยเราเดินน้ำยาเรียบร้อยหน้าหลังครับผมเราก็แกะกิ๊บออกเราก็ต้องมาเช็ครอยรั่วของงานด้วยนะครับขอบข้างของงาน งานแบบนี้เราจะรีบไม่ได้ครับเราต้องทิ้งข้ามคืนครับตรวจเช็คน้ำยาปาดน้ำยาให้ดีนะครับสุดซอยครับสนใจงานพี่เป้าก็ทักทายกันได้นะครับค่ำคืนนี้ฝากคลิปเรียวไว้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับผมสุดซอยกับพี่เป้านะจ๊ะ